คือจริงๆเรื่องของในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะคือมีความทุกข์ในทุกกลุ่มค่ะอาจารย์คะอย่างเราก็มีความทุกข์กลุ่มผู้สูงอายุอันนี้ก็น่าเห็นใจเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นวัยที่จริงๆเขาก็มีความเหงาอยู่แล้วแล้วผู้สูงอายุเองที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่รับการฉีดวัคซีนเนี่ยคือเขาค่อนข้างกังวลทีนี้เราก็อยากรู้ว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุในสถานการณ์โควิดเนี่ยเขามีความกังวลมีภาวะเครียดอะไรมองไปข้างหน้าเขาต้องการอะไรได้รับความช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษเนี่ยนะคะ
ครับ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะเขาก็ทำโครงการนี้ค่ะพม.โพ 60 plus ฝ่าวิกฤตโควิด -19 สู่วิถีถัดไป New Normal ค่ะอาจารย์คะ
ไปสำรวจ
ไปสำรวจค่ะก็โดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 1-11 ก็ร่วมกับนิด้าโพลก็จัดทำเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณพัชรีอารยกุลค่ะปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เปิดเผยถึงข้อมูลเขาไปเลือกสำรวจความคิดเห็นของผู้สูงอายุที่มีต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ความต้องการของผู้สูงอายุใน5มิติด้วยกัน5มิติที่ว่านี้ได้แก่อะไรบ้างมีด้านสุขภาพกายสุขภาพจิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็เทคโนโลยีปรากฏว่าเขาพบข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ดูในแง่มุมของการได้รับผลกระทบค่ะเขาบอกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด90%เนี่ยเกิดความเครียดแล้วก็วิตกกังวล
อ่าฮะ
รองลงมารายได้ลดลงค่าใช้จ่ายมากขึ้นหนี้สินมากขึ้นและลำดับถัดไปก็คือการออกไปพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมนอกบ้านก็ลดน้อยลง ทีนี้มาดูในมิติของความวิตกกังวลของผู้สูงอายุเขาวิตกกังวลอะไรบ้าง3อันดับแรกค่ะคุณผู้ชมเกิดความเครียดแล้วก็กังวลว่าจะติดเชื้อตามมาด้วยเรื่องของรายได้รายจ่ายภาระหนี้สินและอันดับที่3การทำมาหาเลี้ยงชีพแล้วก็การประกอบอาชีพ สำหรับวิธีการรับมือกับสถานการณ์86.5% เลยนะคะเขาบอกว่าก็ให้ติดตามเรื่องของข้อมูลข่าวสารดูรายการฟังหูไว้หูของเราด้วยก็ดีเนี่ยนะคะ <laughs> ลำดับถัดไปค่ะก็ปฏิบัติตามนโยบายควบคุมของรัฐ
เออ
แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
อ่าฮะ
อะไรที่ผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดเลยเนี่ยนะคะก็บอกว่าอยากได้เรื่องของการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาเนี่ยประคับประคองชีวิตไปด้วย
สรุปความก็คือว่ารัฐบาล อาจจะต้องจัดสรร เงินแยกออกไปอีกรายการหนึ่งนะ
ค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุ